You a fool's gold. Yes, I did it all for love. Yes, I did.
สวัสดีครับผมต่อนะครับ มาคลิปนี้ มีเกม Nintendo ครับ DSlite มา2ตัว แต่ ตัวนี้ผมจะตีเป็นงานอะไหล่นะครับ เอ้ยไม่ใช่งานอะไหล่ตีเป็นงานช่างแล้วกัน มันไม่ค่อยสมบูรณ์ เลยขาย แพงกว่านี้ไม่ได้ 2 เครื่องนี้400 กว่าบาท ใน Shopee มีแล้ว เดี๋ยวติดลิงก์ไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมครับ หรือว่าจะซื้อใน Facebook ก็ได้ที่กลุ่มผม ในเพจผมก็มี เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์เฟซไว้ด้วยแล้วกันครับ ลิงก์สั่งซื้อ ทั้ง2เครื่อง เดี๋ยวจะบอกว่าเครื่องไหนมันเป็นอะไรบ้างนะครับ ผมถึงได้ตีเป็น งาน ช่างเนี่ย ระบบมันเนี่ยปกติหมดเลยนะครับ อ่านแผ่นได้ทั้งตลับเกมบอย แล้วก็ ไอตลับ DS เรียกเป็นตลับแล้วกันครับ มันเป็นแผ่นแบบนี้แล้วเนี่ย แผ่น A4 เอาเครื่องน้ำเงินนี่ก่อน เครื่องน้ำเงินนี่ body เดิม มีปากกา แบตเก็บไฟดีครับ ยังใช้ได้ปกติอยู่ไม่บวม ไม่มีตรงไหนแตกหักเลย ปุ่มกด ใช้งานดีหมดทุกปุ่ม กดง่ายนิ่มๆ เครื่องนี้ผมจะรื้อแล้วนะ เพราะว่าตอนแรกมาเนี่ยปุ่ม ซ้ายขวาข้างเนี้ยมันกดไม่ค่อยได้ มันจมครับ ผมเปลี่ยนลูกยางไปแล้ว อันนี้เลยเป็น งานที่แก้ไขไปแล้วครับ แก้ไขปุ่ม ตอนนี้ปกติแล้ว กดได้หมด ถอดทำความสะอาด พวกปุ่มเนี่ยหมดแล้ว เครื่องสีน้ำเงินเนี่ย ที่ผมตีเป็นงานช่างนะครับ เพราะว่าจอ เสียงอะไรดีหมดนะ เสียงออก จอล่างก็ มีเหลืองบ้างครับ แต่จอบนเนี่ย มีค้ำเหมือนกันนี่หว่า จอล่างเนี่ยมันจะมีค้ำ มีสีดำๆครับ ค้ำๆตรงขอบข้างล่าง แล้วก็ข้างบนนี่ จอบนมันก็จะค้ำๆด้านข้างนะครับ จอมันเริ่มเสื่อมสภาพแล้ว ผมเลยตีเป็นงานช่าง แต่ระบบมันอ่ะปกติหมดครับ ทัดได้ปกติหมดเนี่ย แล้วทัดตรงด้วย นี่ครับอ่านตลับ Game Boy Advance ปกติ เล่นได้ปกติ นะครับเวลาเล่นมันก็ไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่นะไอจอค้ำข้างล่างเนี่ยถ้าเล่นเกมบอยอ่ะ เพราะว่ามันจะตัดจออยู่แค่นี้ ทั้งบนทั้งล่างเลย มันจะตัดความกว้างจออยู่แค่เนี้ย นะครับเวลาเล่นเกมบอยมันก็เลยไม่มีปัญหาอะไร คุ้มนะครับเครื่องนี้400กว่าบาทเนี่ย น่าจะ450มั้งผมก็จำราคาไม่ได้นะ ไอ้นี้น่าจะ400อันนี้บานพับหักครับ นี่ครับกดได้หมดเลย กดเบาๆ นี่ครับ Start Select เอาจักรยานออกมา ที่เก็บนี้ LR มันไม่ได้ใช้ นี่ครับกด back ออกกด A เข้า back กลับ Y กับ X มันก็ไม่ได้ใช้ครับเกมนี้ เดี๋ยวลอง เดี๋ยวหาแผ่นก่อน นี่เดี๋ยวลอง อันนี้ แผ่นเกมรวมดีกว่า ลองเกมมาริโอ มันจะใช้ตุ่ม ไอ้พวกเนี้ยแทบทั้งหมดเลย นี่ครับอ่านไวด้วย เนี่ยแต่เวลาเล่นมันก็ไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่นะไอ้จอค้ำๆอ่ะ มันก็ยังเล่นได้อยู่ นี่ครับ LR มันจะเป็นการเลื่อน นี่ก็ขึ้นลง หันซ้ายขวา เดี๋ยวกดเข้าไปให้ดู นี่ครับโดด A โดด B โดด Y ปา นี่ครับ Y กับ X กดได้ปกติ พอเลยครับเดี๋ยวเทสเครื่องดำให้ดู เครื่องเปล่านะครับ งานช่าง400กว่าบาทจะมีแค่เครื่องเนี่ยอย่างเดียว ไม่มีเกมไม่มีสายชาร์จ เดี๋ยวลองเครื่องดำ เครื่องดำเนี่ย ระบบมันก็ปกติหมดเลย จอล่าง มันไม่มีฟิล์มมานะแต่ยังไม่ลาย ข้างบนติดฟิล์มมา ปุ่มนี่ปกติหมดเครื่องนี้ยังไม่เคยแกะผมยังไม่ได้รื้อ ยังไม่ได้ล้างอะไรเลย ล้างแค่ภายนอก เดิมๆเลยครับ เปิดง่ายทั้งสองเครื่องเลยสวิตช์เปิดปิด นี่ครับจอ ค่อนข้างดี ข้างล่างเริ่มเหลือง แต่ก็เล่นได้ครับไม่ใช่ปัญหาข้างบนยังขาวอยู่ แต่ขอบนี่เริ่มเหลืองละ ทัชปกติครับ นี่ ตลับเกมบอยแอดวานซ์ ติดนะครับเกมบอยแอดวานซ์ ไอ้เครื่องนี้ทัชไม่ค่อยตรงเท่าไหร่ แต่ไม่ใช่ปัญหาครับตอนเล่น มันจะมี ตรงกดไฟเนี่ยที่ไม่ค่อยตรงต้องกดมุมๆหน่อย ประมาณนี้ครับ ซ้ายขวา เนี่ยมันจะกดไม่ค่อยได้ถ้าไม่ล้างปุ่มอ่ะ เลยตีเป็นงานช่างครับ แล้วก็บานพับตรงนี้มันหักด้วยเนี่ย ไม่รู้มันโดน ขนส่งมาแล้วมันหนีบหรือเปล่าไม่รู้หรือมันหักอยู่แล้วก็ไม่รู้ครับ เนี่ยตรงนี้มันคดอยู่เนี่ย รอยมันหักลงมามันเลยทำให้ บานพับโยก เนี่ยตรงนี้โยกเลย แต่จอยังปกติอยู่นะครับ พับลงมาจอยังไม่หาย บางเครื่องเนี่ยพับลงมาอย่างเงี้ยจอหายไปแล้ว สายแพรไม่ดีอันนี้สายแพรยังโอเคอยู่ ปุ่มเปิมมันก็โอเคครับ ยังใช้ได้แต่อาจจะมีขี้ฝุ่นครับอาจจะต้องกด แรงหน่อย เนี่ยมันจะไม่ค่อยไปครับเพราะขี้ฝุ่นมันเกาะ ลองกดลงไปอีกหน่อยนึงถึงจะไป แต่โดยรวมมันยังกดได้อยู่ ยังไม่ถึงกับแย่ครับยังกดได้ นี่ครับ LR ใช้ได้ปกติ ขึ้นลงซ้ายขวา กดเข้าไป สตาร์ทใช้ได้นะครับ โดด A Y X กดได้ทั้งคู่นะครับเสียงดี เครื่องนี้ระบบปกติหมดครับ ตำหนิมันก็ บานพับนี่เนี่ยที่หัก ตายห่าเลย เล่นได้ บานพับหักอย่างเดียว ทุกอย่างปกติหมด ปากกามีครับ เครื่องน้ำเงิน ปากกาก็มี ครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ ลิงก์สั่งซื้ออยู่ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับ เครื่องนี้เอาไปก็ เปลี่ยน body ก็จบเลย เล่นได้อีกยาว เพราะว่าจอยังใช้ได้อยู่ ครับเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับไปละ